สี่วิธีแก้ฟันหน้าหลอ วันนี้หมอเฟ้ยด้วยรักมาเล่าให้ฟังครับ ว่าเรามีวิธีไหนบ้างที่ถ้าเกิดเราถูกถอนฟันหน้าไปแล้วอย่างเช่นรถล้มเนี่ยจะแก้ยังไง วิธีที่หนึ่งนะครับเป็นวิธีที่มีมานานแล้วคือการใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ ไม่ว่าจะเป็นฐานอะคริลิกสีชมพู หรือว่าฐานโลหะสีเงินเนี่ยก็ได้ทั้งนั้นนะครับมันจำเป็นจะต้องถอดเข้าถอดออก เราจะไม่ใส่ตอนนอนนะอย่างที่สองนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะพบในวัยรุ่นหรือคนที่จัดฟันก็คือการใส่ฟันปลอมติดไปกับรีเทนเนอร์ด้วยก็คือเรามีช่องว่างอยู่แหละจัดฟันแต่ยังเหลือช่องว่างอยู่แล้วเราก็เติมฟันลงไปในรีเทนเนอร์แต่ว่าข้อเสียข้อจำกัดของวิธีนี้คือรีเทนเนอร์ไม่สามารถใส่กินข้าวได้ใส่แค่สวยๆไม่ให้เขาเห็นเราฟันหลอแค่นั้นแหละข้อสามก็คือรากเทียมกำลังเป็นที่นิยมและหมอก็แนะนำเป็นอย่างมากเพราะว่าถ้าเราถูกถอนฟันและทำฟันปลอมไม่อยากทำฟันปลอมถอดได้เนี่ยการทำรากเทียมเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆแต่จะต้องมีการผ่าตัดเพื่อฝังรากเทียมลงไปในกระดูกเรานิดนึงอาจจะเจ็บตัวเล็กน้อยแต่คุ้มแน่นอนสุดท้ายเป็นอันที่อาจจะไม่ค่อยแนะนำมากก็คือสะพานฟันเพราะว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องกอฟันข้างเคียงทั้งสองข้างของช่องว่างตรงนั้นเนี่ยเราก็จะเสียเนื้อฟันไปฟรีๆสมัยเนี้ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็เลือกทำรากเทียมจะดีกว่าหมอเฟยด้วยรักทำฟันที่นี่ไม่มีผิดหวัง